ในขั้นตอนนี้จะเป็นการสร้างแนวกันหรือว่า Buffer Zone นะครับ โดยความหมายของ Buffer Zone นะครับ อย่างงานที่ทำอย่างที่เป็นตัวอย่างอยู่นี้นะครับ คือ แผนที่นะครับ แสดงการประเมินค่า ราคาที่ดินนะครับ ในเขตจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยอธิบายว่า สีเหลืองนะครับ ใช้ถนนเป็นหลักนะครับ ในการวัดราคาที่ดินนะครับ อย่างเช่นสีส้มนะครับ ห่างออกมาจากถนนนะครับ คันแรกนะครับ มีราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็สีแดงก็จะมีราคาถัดมาเล็กกว่านะครับ แล้วก็สีเหลืองก็จะมีราคาต่ำสุดนะครับ โดยในส่วนของการ buffer นะครับ ก็จะมี ส่วนที่เป็นอย่างนี้นะครับ ระหว่างที่ห่างออกมาจากถนนนะครับ คือ สี่ กิโลเมตรนะครับ แปด กิโลเมตร แล้วก็มาถึง สิบสอง กิโลเมตรนะครับ คือห่างออกมาจากถนน สีละ สี่ กิโลเมตรนะครับ โดยการทำ buffer นะครับ ในส่วนแรกนะครับ คือเราต้องมีธีมที่เราธีมหลักที่เราต้องการจะให้ในงานของเรานะครับ ว่าเราต้องการอย่างไร อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ อย่างจากตัวอย่างนะครับ คือการแสดงราคาที่ดินที่อยู่รอบบริเวณถนนนะครับ แล้วก็มีขอบเขตพื้นที่หลักของเรานะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ เรามาเริ่มการทำ Surface นะครับ ขั้นแรกนะครับ ไปที่ View ตั้งค่า Property Map Unit นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตั้งค่า Map Unit ให้เป็น Meter นะครับ แล้วก็ Display Unit นะครับ ให้เป็นกิโลเมตรนะครับ กดโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ Active ตรงธีมถนนนะครับ ให้มันนูนขึ้นแบบนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็มาที่คำสั่งนะครับ ธีม แล้วก็ไปที่ Create Buffer ในส่วนของ Create Buffer นะครับ ถ้าเราไม่ได้เซตค่า Map Unit ใน View Property นะครับ ในส่วนนี้จะไม่สามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ หน้าต่างของ Create Buffer นะครับ ตรงนี้จะมีให้เลือกอยู่แล้วนะครับ ธีมที่เรา Active ไว้ก็จะขึ้นชื่ออยู่ตรงนี้นะครับ กด Next ไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ให้เราเลือกการแสดงผลของ Buffer นะครับ อย่างเมื่อจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ คือตัวอย่างที่สามครับ คือเราจะมีวงออกมาสามวงนะครับ เราก็ตั้งไปสามนะครับ เราสามารถตั้งมากหรือว่าน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระยะที่ห่างออกมาจากถนนนะครับ กี่กิโลเมตร หรือว่ากี่เมตรนะครับ ตั้งค่าหน่วยอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ผมตั้งตามตัวอย่างนะครับ สี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็กด next ไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ คือจะให้โชว์แบบมีขอบเขตเป็นวงๆหรือไม่ หรือว่าให้ขอบเขตหายไปแล้วก็มีติดกลับมาเป็นเส้นรวดเดียวเลย ในส่วนการเซฟนะครับ ผมตรงนี้ก็เป็นการ add ใส่ใส่วิวไปเลยนะครับ วิวหนึ่งติดเข้าไปในวิวหนึ่งเลยขอบเป็นขอบเขตเลยนะครับ หรือว่าจะให้ติดเข้าไปอยู่ในธีมที่เราเลือกชื่อนะครับ ในข้อที่สองนะครับ หรือว่าเราจะเลือกที่เก็บเซฟนะครับ ผมเลือกที่เก็บเซฟนะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วกด Finish นะครับ จากนี้ก็ดูจากแถบสีฟ้าความคืบหน้าของการประมวลผลนะครับ ก็จะได้ธีมที่เป็นแนวกันนะครับนำธีมที่เป็นถนนนะครับ ขึ้นไปไว้ข้างบน layer สูงสุดนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่ามีระยะห่างที่เท่ากันบนห่างออกจากถนนเท่ากันครับ สามารถปรับแก้ข้อมูลของ buffer ได้ตามสัญลักษณ์ทั่วไปนะครับ สามารถปรับแก้สีค่าต่างๆได้นะครับ ก็จากตัวอย่างนะครับ ยังมีส่วนที่ไม่เหมือนนะครับ เนื่องจากมีขอบของแนวกั้นนะครับ buffer นะครับ ออกจากขอบเขตหลักที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เราทำการ ใช้ การ ใช้การคลิปนะครับ เพื่อให้ขอบเขตนั้นหายไปนะครับ ขอบเขตนั้นไม่ให้เลยจากขอบเขตที่เราต้องการนะครับ อย่าง ก็จะแสดงตัวอย่างแบบคร่าวๆนะครับ ก็สามารถศึกษาได้จาก ขั้นตอนการคลิป วันธีมข้อมูลนะครับ เมื่อเราคลิปเสร็จแล้วนะครับ ปิดธีมที่เราคลิปออกไปนะครับ ธีม buffer อันเก่าออกไปนะครับ เราก็จะได้ buffer ใหม่แต่สีมันยัง ไม่เหมือนเดิมนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปในสายลักของ buffer นะครับ เลือกเป็น ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก buffer นะครับ ก็จะเหมือนก็จะมีการปรับสี ที่ เหมือนเดิมแล้วนะครับ นำธีมถนนไว้ข้างบนก็ เหมือนกับตัวอย่างแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็การ buffer ก็ยังมีวิธีการลองปรับเปลี่ยนวิธีการออกแบบ ดูนะครับ จะให้มันดูสวยงามอย่างไรก็อยู่ที่การออกแบบนะครับ การประยุกต์ไปใช้ด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่หัวข้อของงานนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ